ที่บอกว่าไปแจ้งความดำเนินคดีกับผมข้อหาหมิ่นประมาทไม่จริงนะฮะ ย้ำนะครับเป็นการปั่นกระแสเฉยๆผมบอกถ้าลงบันทึกประจำวันผมไม่ว่า แต่ถ้าดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทผมฟ้องกลับนะ
ถ้าฟ้องมาก็จะฟ้องกลับ เสียงจากนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ส่งไปยังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า กรณีที่ถ้าหากว่ามีการแจ้งความดำเนินคดี ตนเองก็จะแจ้งความสู้กลับด้วยเช่นเดียวกัน กรณีที่มีการปั่นกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นให้ทนายความไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับหมอวรงค์หมอวรงค์บอกไม่ใช่เลย อันที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่ลงบันทึกประจำวันเท่านั้นเอง
คุณธรรมนัสคุณต้องใจเย็นๆนะคุณทำงานใหญ่คุณต้องใจใหญ่ เพราะว่าสิ่งที่ผมโพสต์ Facebook เป็นการโพสต์เตือนคุณและล่าสุดผมเรียนพี่น้องทุกท่านนะฮะจะได้เข้าใจตรงกันแล้วว่าที่บอกว่าไปแจ้งความดำเนินคดีกับผมข้อหาหมิ่นประมาทไม่จริงนะฮะ ย้ำนะครับเป็นการปั่นกระแสเฉยๆเพราะเมื่อวานนี้ผมไปออกรายการกับที่ปรึกษาเขาเนี่ยเขายอมรับกับผมตรงๆเอาเอกสารให้อ่านว่าไม่ได้แจ้งความพี่หมอนะไม่ได้ดำเนินคดีนะแค่ไปลงบันทึกประจำวันเฉยๆอ้าว ผมบอกถ้าลงบันทึกประจำวันผมไม่ว่า แต่ถ้าดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทผมฟ้องกลับนะ ผมก็พูดแค่นี้ดังนั้นทำความเข้าใจตรงกันนะครับ ไม่เขายังไม่ได้ไปดำเนินคดี ข้อหาหมิ่นประมาทนะเพียงแค่ไปลงบันทึกประจำวันซึ่งไม่มีอะไร เขาไม่มีอำนาจแล้วผมย้ำนะพี่น้องสื่อมวลชนก็เข้าใจผิด ทำความเข้าใจเป็นความรู้ให้ประชาชนด้วยว่าครม.รักษาการเอาเฉพาะคุณเศรษฐาแล้วกันครม.รักษาการรักษาการไปเรื่อยจนกระทั่งครม.ชุดใหม่ เข้าถวายสัตย์ วันที่ครม.ชุดใหม่ถวายสัตย์คือวันที่6วันที่6ครม.เข้าถวายสัตย์ถือว่าเป็นวันที่ครม.เข้ารับหน้าที่ กฎหมายตีความว่าเป็นวันที่ครม.เข้ารับหน้าที่ และมาตรา168เขียนไว้ชัดเจนว่าเมื่อครม.เข้ารับหน้าที่ให้ครม.รักษาการหยุดปฏิบัติหน้าที่เท่ากับวันที่6คุณต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ต้องมาตีความแยกกันว่าบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งคำว่าบริหารราชการแผ่นดินจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีการแถลง นโยบายต่อสภารัฐธรรมนูญ162วรรค2ระบุให้ด้วย บ่งบอกไว้ว่าเขียนไว้ว่าถ้ามีความจำเป็นเร่งด่วนให้ครม.เนี่ยที่เขารับหน้าที่ ทำหน้าที่ไปพลางๆก่อนได้ เท่ากับว่าครม.ชุดคุณนฤมลเนี่ยที่ไปดูเรื่องน้ำท่วมคุณมีอำนาจแล้วเพราะมันเป็นเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนเท่ากับคุณธรรมนัสคุณไม่มีบทบาทหน้าที่ แต่ผมไม่ฟ้องคุณนะผมเตือนคุณเท่านั้นเอง